ไม่ได้หนักแค่แม่สายเชียงรายนะคะภาคเหนือยังคงมีฝนตกหนักมีพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากอีก สิบเอ็ด จังหวัดด้วยกันค่ะโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะฝนตกหนักหลายชั่วโมงทำให้มีน้ำป่าจากดอยสุเทพไหลลงมาตามลำห้วยค่ะ ภาพน้ำป่าไหลลงมาจากดอยสุเทพผ่านบริเวณวัดผาลาดเป็นภาพที่พระมหาสง่าชัยวงศ์เจ้าอาวาสวัดผาลาดโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก เพื่อแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ที่ต้องรับน้ำต่อให้ระวังอันตรายและเตรียมพร้อมรับมือกับน้ำป่า ส่วนภาพนี้เป็นภาพน้ำฝนที่ไหลลงมาจากบันไดนาควัดพระธาตุดอยสุเทพหลังฝนตกหนักติดต่อกัน ส่วนในตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะเกิดน้ำท่วมขังหลายจุดสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนและยังส่งผลให้น้ำในแม่น้ำปิงมีระดับสูงขึ้นแต่ยังอยู่ในระดับที่ปลอดภัย โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่สั่งการไปยังทุกหน่วยงานบูรณาการดำเนินการตรวจสอบกำจัดสิ่งอุดตันที่ขวางทางระบายน้ำหากเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ต้องช่วยเหลือประชาชนทันทีและต้องทำให้สามารถระบายน้ำให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติภายในสองชั่วโมง
เชียงใหม่ มีความสามารถรับน้ำฝนได้ หนึ่งวันเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยไม่เกินหกสิบมิลลิเมตรเราต้องรู้กายภาพของเราก่อนครับอันนี้คือสิ่งที่ได้ซักซ้อมไปผมได้เรียนท่านรัฐมนตรีมหาดไทยทราบแต่เมื่อเช้าเนี่ยภายในหนึ่งชั่วโมงตกสี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรระบายไม่ทันครับถ้าเราไม่เตรียมความพร้อมในเรื่องของตะแกรงฝาท่อระบายน้ำนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเหตุ ช่วยเหลือเยียวยาทันทีชีวิตทรัพย์สิน แล้วก็การเผชิญเหตุแก้ไขสถานการณ์ทุกจังหวัดต้องบูรณาการหน่วยพื้นที่หน่วยเทศบาลอบตต่างๆอบจและหน่วยกำลังทหารตำรวจอาสาสมัครป่าไม้ที่มีมากเนี่ยเข้ามาลุมกันช่วยพี่น้องประชาชนทันที
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ยังลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อมการขุดลอกแม่น้ำปิงที่จะเริ่มในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ตามแผนแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างพื้นฐานแม่น้ำปิงระยะเร่งด่วนเพื่อขยายขีดความสามารถในการรองรับน้ำที่ไหลผ่านตัวเมืองถึง เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งปัจจุบันแม่น้ำปิงสามารถรับปริมาณน้ำไหลผ่านได้เพียง สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้น ส่วนการแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะ ภาคเหนือจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม โดยสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาคหนึ่งประเมินวิเคราะห์ดัชนีความชุ่มชื้นของดินและฝนคาดการณ์ล่วงหน้าจากสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำแห่งชาติโดยพบว่าภาคเหนือมีพื้นที่เสี่ยงน้ำหลาก สิบเอ็ด จังหวัดเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่มี หก พื้นที่ด้วยกัน ประกอบไปด้วยตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอฝางค่ะ ตำบลป่าไหน อำเภอพร้าว ตำบลสบเปิง อำเภอแม่แตง ตำบลอินทขิน อำเภอแม่แตง ตำบลบ้านหลวง อำเภอแม่อาย ตำบลบ้านปง อำเภอหางดง และที่ตำบลแม่ตื่น อำเภออมก๋อยค่ะ